สวัสดีค่ะ
ผมเด็กชายกิตตินพล รับบุญคาเลขที่สี่ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงชยาดิษมีขวัญเลขที่เก้าค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิง Mukkharin Kawdang เลขที่สิบเจ็ดค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอชิตยาสานาเลขที่สิบสามค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงมงคลวิสุทธาเลขที่เก้าค่ะ
พวกเรา วาอินกรุ๊ปจะมาทำน้ำสมุนไพรชื่อว่าอัญชลามครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมวัตถุดิบทั้งสามค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เรานำอัญชันไปต้มในน้ำเพื่อให้ออกสีค่ะ โอ้ย
ไม่รู้ทำเป็นส้ม
อ๋อแล้วหมอกวนที่วิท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 
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาต้มใบเตยกันนะคะ
มันมีฟ้าควันขึ้นอ่ะ
ขั้นตอนต่อมาผมจะมากรองน้ำอัญชันก่อนนะครับ
ต่อไปเราจะมาเอาใบเตยออกจากหม้อกัน เราจะมาบีบมะนาวกันนะคะ โอ้ยเข้มเลย
เราจะมาใส่น้ำตาลกันนะคะ
ปกติอ่ะ จากที่แบบไม่สูง
อร่อยค่ะ
ได้ไหม
ว้าวผักโขม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
เอาพี่ลูก
ร้อยครับ พวกเราวาอินกรุ๊ปขอขอบคุณครับ